สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครั บ
WatchWhy Channel จ้า เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้คือพีคสุดๆ เพราะว่าเยไม้เนี่ยไม่เคยตามไม่รู้จัก
อ่า ไม่เคย
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาขายน้องๆเป็นโอกาสอันดี
โอเค
เพราะว่าน้องเพิ่งจะปล่อยซิงเกิลล่าสุดนะคะ
ได้
กับ Kiss of Life นะคะ ซึ่งใครที่เป็นแฟนช่องรู้อยู่แล้ว คือพี่อ้อมทำ Kiss of Life ทุกเพลงเลย แล้วก็แบบคือชอบมากเป็นการส่วนตัวคือตามนัตตี้ตั้งแต่สมัยเก่าเก็บอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบมากๆ ค่อนข้างแบบจริตถูกกันกับน้องวงนี้มากๆอะไรเงี้ย กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ Sticky ก็เดี๋ยวไปฟังกันว่าจะเป็นเพลงยังไง แต่เท่าที่ดูรูปที่ปล่อยออกมาแล้วรู้สึกถึงความแบบแซ่บ รู้สึกถึงความ summer ซัมเอยซัมใจมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวพาน้องไม้ไปรู้จักน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ได้ครับ
สมาชิกมีสี่คน มีน้องคนไทยด้วย
โอเคเลย
เลยอยากจะให้มาสนับสนุนกันเยอะๆนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ มี membership ด้วย หรือว่าจะกด Super Thanks ก็ได้ค่ะ ตามไปปั่นวิวให้น้องกันเยอะๆด้วยนะทุกคนพร้อมไหม
ไป หอมมาก
Sticky จ้ะ ชุดแม่งชอบว่ะ
summer จริง
อีดอกชุดแม่งเลิศตัวแม่มาก
อืม
เอาอีกจริตอะ
โอ้โห
น้องนัตตี้คือผมสั้น
โอเค
ไม่ชอบอู้
อืมโอ้โห
เฮีย ชอบ
โอ้โห
ชอบมาก
จริตคือ
ชนะโอ้ลูกสาวแม่
หล่อ
โอ้ยสวยมากโอ้โหหุ่นหืมหืมยายจูลี่เด้งแบบเด้งฉ่ำสวยมาก
อืมคนนี้สวยมาก
โอ้ น้องเบลน้องเบลอุ้ยแซ่บมากเชียร์ท่าเต้นแบบเลิศอะว้าว
โอ้
ทำถึงทำเกินอุ้ยชอบมากฮานูนฮานูนโอ้ยน่ารักอุ้ยท่าแบบ
ปังมาก โอ้โหเรายันข้างบนอ่ะ
เออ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  เชี่ย แล้วเพลงดี
feel ทำเหมือนโฆษณา
เยี่ยจะแตก ภูมิใจว่ะ เอาอีก เอาอีก
มุมกล้องดีมาก
จริง เป็น long take อะ
ใช่
แม่งต้องซ้อมเยอะแบบสุดๆทุกคน
ถ้าพลาดคนหนึ่งก็คือต้องถ่ายใหม่
มึงเพลงดีมากอะ อุ้ยมันสะใจอะ เอาอีก
โอ้
โอ้โหเพลงสวยมากสวยมากลูกสวยมากลูกอุ้ยน้ำน้ำ แซ่บมาก
อันนี้ต้องไป take เดียวแบบโอ้โห
มึงแซ่บมาก
ดีเนอะ
โอ้ my god
โอ้โห
โอ้ยมึงชอบมาก โอ้ย สวยอ่ะ
หืม
เยนัตตี้สมัยผมยาวอืม
spoil เหรอ
มันคืออะไรอะทุกคน แต่ว่าดีมาก
อืม
อึ้งไปเลย
นี่จบแล้ว
จบแล้ว เพลงสั้นไปเลย เพราะว่าตะกี้
ใช่แสดงว่ามันต้อง
ดีไหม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 
ดีดีดีแสดงว่ามันต้องมีอะไรต่อแน่เลย
แกดีมากเลยอ่ะ
กับ คนเมื่อกี้
สดใส
สดใสดีชุดดี่แซ่บเต้นสวยเลิศ
แซ บ เต้นสวย line up ปัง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 ลูกหลานกระเทยเลี้ยงมาก
ลูกหลานกระเทยเวอร์ จริง
แล้วทุกคนลูกสาวแม่
จริงดี
ชอบมาก
ดีดีดีเพลงด
คือรู้สึกว่าแบบเราอะชื่นชอบวงเกาหลีที่เหมือนด้วยวัยมันถึงแล้ว
ี
แล้วมันสามารถทำคอนเซปต์อะไรแบบนี้ได้ซึ่งมันยาก
อืมใช่ใช่
คือใน timing เวลานะตอนนี้ที่วงหน้าใหม่น้องใหม่กำลังออกมาใน Gen ห้า เป็นวงที่เด็กมากๆมึงแล้วไม่สามารถทำคอนเซปต์นี้ได้แน่นอน
เด็กอายุน้อย
เพราะว่าอายุยังไม่บรรลุนิติ
ใช่ ก็ ใช่ใช่ใช่
กันเลย แต่ว่า Kiss of Life เนี่ยเป็นวงที่
อายุก็
ให้ข้อมูลออกมาก็คือ เขาเป็นวงที่เดบิวต์ใหม่ แต่ประสบการณ์
อืม
สิบ ปี
อ
ก็คือทุกคนืน่ะเคยมี
ม
story ในของตัวเองมาแบบ เป็นเด็กฝึกค่ายดังเคยออกเดี่ยว เคยนู่นเคยนี่เคยนั่น
อือหือ
คือ ทุกคนมีประสบการณ์ที่แบบมันแน่นมากๆแต่ว่าแค่มาเดบิวต์ใน generation ใหม่แค่นั้นเอง
มันเจนแล้ว ค่ายนี้
ซึ่งมันก็เลยทำให้ Kiss of Life ค่อนข้างแตกต่างเลยทำให้พี่อ้อมรู้สึกว่าโคตรแบบ โคตรถูกจริตอ่ะ อันนี้แบบส่วนตัวนิดนึงอาจจะ bias แหละ เพราะว่าค่อนข้างชอบมากๆกับคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ แล้วก็คือเป็นค่ายที่ลงทุนทำถึงทำเกินมาก
อืม
คือด้วย energy ของเด็กๆอ่ะ ค่อนข้างค่อนข้างไปสุดมากๆ
อือหือ
คือเพลงแบบนี้มันต้องสุดไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ทั้งท่าเต้นทั้งอะไร แล้วคือน้องทำถึงมาก มึงเปิดมาอีฉัดฉีกขาอันนั้นคือกูซื้อเลย เยี่ยวจะแตก
ลงทุนมาก
เยี่ยวจะแตกทุกคน คือแบบโอ๊ย
คือเป็นท่าที่แบบท่ายากเลยอ่ะพูดถ้าพูดถ้าพูดในถึงการ
ยาก
part การเต้นอ่ะคือแบบต้องรู้ว่าซ้อมมาเยอะต้องทำมาเยอะเออ
ต้องซ้อมเยอะมาก เพราะว่าเป็น long take ที่โคตรโหด
ท่า ยากมาก โคตรโหดจริง
ไม่ใช่แค่น้องสี่คน แต่คือแดนเซอร์ทั้งหมดที่เป็น
แดนเซอร์ทั้งหมด
choreograph backup ทั้งหมดอะคือเวอร์มากแล้วมันเป๊ะมากด้วยสถานที่
มันต้องเป๊ะ ใช่
ทุกอย่างที่เขา setting มาแล้วมุมในการ
แผนกล้องอะไรต่าง
หมุนกล้อง pan กล้องคือลายกล้องต่างๆ มันมันรู้เลยซูมเข้าซูมออกหมุนเปลี่ยนวิ่งอยู่หลังกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือโหเห็นถึงความตั้งใจมากๆ คิดว่าเดี๋ยวน้องคงต้องปล่อย behind the scene มาให้ดูอะ
อืม
ซึ่งน่าจะ peak มากๆ แล้วแบบ
จริง
เราชอบมากคือคอนเซ็ปต์มันชัด พอคอนเซ็ปต์มันชัด เอาจนสารภาพว่าไม่ได้สนใจเนื้อหาเพลงเลยเพราะมัวแต่ดู
อืม
performance มันสนุกมาก แล้วเพลงค่อนข้างดึงไปเข้าไปเลยแบบติดหูมากด้วย
ใช่
Sticky อ่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างแตกต่างในตลาดนะในความรู้สึกส่วนตัว
อืมอืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบพอมันพอน้องๆแต่ละคนมีเขาเรียกว่า character ที่มันแตกต่างกันมากๆ แบบไม้น่าจะแยกได้สี่คนเพราะว่าไม่ซ้ำเลย
อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเก๋ดี พอจำนวนคนมันน้อยๆอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่
นี่รู้สึกว่าแบบสี่เป็นตัวเลขของเกิร์ลกรุ๊ปที่ฉันชอบอยู่แล้วด้วย
เป็น
ก็เลยแบบ
เป็นสี่คนที่ไม่แย่งซีนกันนะในเรื่องการเต้นหรือแบบ
เออ เนาะทุกคนโดดเด่น
part การแต่งตัวหรือสไตลิสต์ต่างๆสไตลิสต์ดีมากคือแบบ
เยอะ
เป็นสี่ผู้หญิงอ่ะสี่คนอ่ะอยู่ด้วยกันอ่ะหมายว่ามันค่อนข้างยากนะหรือไม่ก็มากกว่าสี่หรืออะไรเงี้ยมันยากอยู่แล้วเพราะทุกคนอ่ะแต่งแต่งตัวแบบสู้กันหรืออะไรกันแต่อันเนี้ยสไตลิสต์ได้ทำออกมาดีมากอะหมายรู้สึกว่าทุกคนอ่ะมัน
อืมอยากแต่งตัวตาม
balance เท่ากันหมดแล้วทุกคนแบบมี
อืม
look เป็นของตัวเองที่ชัดเจนอยู่แล้วที่จะไม่ได้ไปกันซีนเพื่อนใช่
ที่มีความเซ็กซี่ในสไตล์ของเขาเรียกว่าอะไรสไตล์ของตัวเอง เพราะว่าเอาจริงๆก็คือเซ็กซี่แต่ละคนมันไม่เท่ากัน
ใช
แล้วก็น้องด้วยวัยอ่ะมันจะมีความอย่างที่สังเกตก็คือน้องห้ามเดินยังเด็กเล็กอยู่หมายถึงว่าเด็กเล็กในกลุ่มนี้น้องก็จะมีความชุดที่อาจจะแบบเซ็กซี่น้อยกว่าเพื่อนแต่คือโดยรวมคือมันก็ยังน่ารัก
่ อืม ซึ่งน้อยกว่าเพื่อน energy
เพราะว่าสิ่งที่น้องถ่ายทอดออกมามันคือมันคือความน่ารักของของทั้งหมดเลย
ใช่
มันคือความเซ็กซี่ในแบบฉบับของตัวเองซึ่งแต่ละคนมันก็จะมีความเซ็กซี่ในระดับที่ไม่เท่ากัน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นความใส่ใจของสไตลิสต์จริงๆที่ตั้งใจมาตั้งแต่ต้นว่าชุดนี้มันควรเป็นคนนี้
จริง
และคนนี้จะ represent ออกมาได้ในสไตล์ตัวเอง แล้วมันแบบไปถึงไปเกินอะไรอย่างเงี้ย นี่ชอบจริงๆ รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้มากๆกับ Kiss of Life คือมีโอกาสได้ดู
ใช่
stage น้องสดหลายครั้งแล้วด้วย เพราะว่าน้องเคยมาคอนรวมเคยมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากเลยแบบเป็นกำลังใจให้จริงๆ ในฐานะที่ตามนัตตี้มาตั้งแต่แบบนานมากๆดีใจที่น้องแบบมีวันนี้จริงๆนะคะ
นะ
ทุกคนอยากให้แฟนๆชาวไทยไป support ฝากน้องด้วย Kiss of Life เป็นอีกหนึ่งวงที่เราแบบภูมิใจมากๆทุกครั้งที่ได้มาทำเลยแบบ
อืม
อยากเห็นน้อง mass ขึ้นเรื่อยๆมากๆ
ครับ
ฝากวงนี้ด้วยนะคะ มี member ชาวไทยด้วยนะทุกคนไปปั่นวิวกันเยอะ
อ่า ในส่วนของคนที่ยังไม่เคยดูเหมือนไม้เพิ่งมาเคยดูครั้งแรก่เลยไม่เคยรู้จักนี้มาก่อนก็อยากให้ลองเปิดใจดูไม่ว่าจะเป็นผลงานใหม่ของน้องหรือผลงานเก่าๆไม้อาจจะกลับไปตามดูแหละว่าวงนี้เป็นยังไงบ้าง
ๆใช อืม จริง ไปเลยมีโซโล่แต่ละคนด้วยค่ะ
ใช่ โอเคก็อยากฝากทุกคนแหละครับที่ไม่เคยดูหรือผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากเข้ามากดไลค์แล้วก็ไปดูคลิปน้องปั่นวิวให้กันเยอะๆครับ support นะครับ
เนาะ ใช่แล้ วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย